ชิ้นเป็นไร
ชิ้นตรงนี้
ไปนู่นทางนู้นไม่ใช่ทางนี้ทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น โน่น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  ไม่เล่นกับพี่หนึ่งวะโน่นไปทางนู้นไม่ต้องมามาทำไม
ฟุ้งมาก
นิ่งๆไม่ต้องตื่นเต้น นิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆนิ่ง
ให้มันพักก่อน
โอ้ ดูขนตัวแม่ดิ
เดี๋ยวมันอ้วก
ขนนี่แกไอ้ลูกชิ้นฮะ
นี่
อ่ะถ่ายดูสิถ่าย
ดูขน
ทั้งตัวเลยเนี่ย โอ้ ตื่นเต้นอะไรนักหนา มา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 หนูนิ่งๆเลยเดี๋ยวพาไปเข้าใจป่ะ จะไปเที่ยวใช่ไหมเอามือ
นั่งลง
สวัสดีนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงให้รู้เรื่องเดี๋ยวเอามือมาแล้วดูสิเดี๋ยวกลัวกลัวกลัวไหม
อืม
นั่งลงก่อนเดี๋ยวให้เย็นกว่านี้ก่อนเดี๋ยวพาไปเออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
<laughs>
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาไปใช่ไหม
รีบวายใหญ่เลย
ใช่ป่ะปากยังเหม็นอยู่เลยอะ อ่ะเต็มตัวเนาะเอาไหม เอาไหม เอาไหม แต่ยังไม่ไปนะรอก่อนนะ โอ้ <laughs> หมา มาเดี๋ยวที่ทำดีๆ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เอ้ยนี่ เรื่องจริงๆ เดี๋ยวยังไม่ไปมันร้อนเดี๋ยวแดดร่มแล้วจะพาไป
เดี๋ยวผิวเสีย
โอเค โอเค
<laughs>
โอเค
นั่งลง
<laughs> รู้แล้วรู้แล้ว
ดูมัน ชิ้น
นั่งลงนั่งลงนั่งลง รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปนั่งลงนั่งลงรู้แล้ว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 
สู้แรงไม่ไหว
รู้แล้วรู้แล้ว นั่นรู้แล้ว